สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมผมก็ไปสรรหาของเล่นแปลกๆนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นขนมแถมของเล่นนะครับ จากแคมปัสนะครับ แถมหุ่นอัศวินทรานฟอร์เมอร์จะเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผม ถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับผม ถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ให้ผม ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผม เพราะว่าอย่างน้อยๆ ถ้าท่านมาดูผมก็ดีใจมากๆแล้วนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมไม่ต้องรอแล้วครับผมขนมเป็นแบบไหนอย่างไรแถมอะไรแบบไหนยังไงนะครับผมคิดว่าเออท่านที่เคยดู Transformer ก็คงจะรู้นะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยเขาเขาจะขายตอนที่ว่าหนังฉายนะครับหนังหนังเรื่องอะไรเหรอครับก็นี่ไงฮะ Transformer The Last Knight ครับผมก็โอ้โหตั้งแต่ปีนี้ครับเนี่ยเนี่ยฮะสองพันสิบเจ็ด นะครับผมหน้ากล่องของขนมก็เขียนว่าแคมปัสเนี่ย only at Seven เท่านั้นนะแต่ก่อนเนี่ยหายากเลือกแบบไม่ได้ครับหุ่นอัศวินทรานฟอร์เมอร์โอ้โห น่าสนใจมากเลยครับมันเป็นรูปบับเบิลบีหน้ากล่องนะครับผมขนมอบกรอบเอ่อเคลือบรสช็อกโกแลตนะครับตอนนี้ก็ยังมีขนมขายอยู่นะครับแต่ว่าเขาแถมอย่างอื่นนะครับแคมปัสนี่เขาจะแถมของเล่นหลายๆอย่างบ่อยๆเป็นประจำนะครับผมก็ชอบก็ซื้อนะครับดูด้านบนกล่องนะครับผมจับตรงนี้นิดนึงนะครับผมผมก็เนี่ยซื้อมาได้ประมาณหกกล่องนะครับเพราะว่าสมัยก่อนมีตังค์น้อยก็ซื้อได้แค่นี้นะครับผมแคมปัสก็ไม่มีนะครับผมขนมอบกรอบรสช็อกโกแลตนี่ครับปีการผลิตนะครับวันที่สิบหกเดือนห้าสิบเจ็ดนะครับนี่หมดอายุไปแล้วนะครับผมเนี่ยสิบหก สิบเอ็ด สิบเจ็ดนะครับผมด้านข้างกล่องก็เป็นข้อมูลโภชนาการนะครับเกี่ยวกับขนมนะครับแล้วก็มีเอ่อมาตรฐานอย.นะครับผมบริษัทผู้ผลิตนะครับผมก็บริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์ฟู้ดนะครับผมก็เป็นแบบนี้เองด้านหลังกล่องนี่นะครับผม ดูหน้าปกเขาเขียนว่าหุ่นทรานฟอร์เมอร์นะครับหุ่นอัศวินนะครับผมอันนี้อันนี้ก็เออเป็นเออเขาเรียกว่าไงอ่ะ in cinema นะครับ June ยี่สิบสองนะครับผมก็เป็นเป็นคล้ายๆ stand ตั้งโชว์มากกว่านะเป็นเป็นหุ่นนะหุ่นเป็นรูปเป็น stand นะครับก็น่าสนใจดีครับผมนะดูหนังแล้วก็เราเอาหุ่นพวกนี้มาตั้งโชว์เป็น stand ตั้งโชว์ก็มันแปลกแหวกแนวจากทุกทีแล้วจะเป็นหุ่นประกอบมั่งแล้วก็เป็นตุ๊กตุนอันนี้จะเป็นคล้ายๆ stand ตั้งโชว์นะครับเป็นชั้นโชว์นะครับก็มีหกแบบนะครับเนี่ยรีบสะสมให้ครบหกแบบก่อนสามสิบสิงหานี้โอ้โหสิงหานี้ไม่รู้สิงหาไหนแล้วครับผมก็มีบับเบิลบีออติมัสพามนะแล้วคอชแอร์นะครับแล้วก็ฮาวนะครับแมกกาตอนนะครับผมนี่เบอริเคดนะครับผมก็จะเป็นแค่นี้หกแบบให้สะสมนะครับผมจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาแกะกล่องข้างในดูกันครับนี่นี่แถมฟรีหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งชิ้นนี่หุ่นอัศวินทรานฟอร์เมอร์โอ้โห นี่ครับ Transformer นะครับผมอ๋อภาคห้านี่เองนะครับ Transformer ภาคห้านะครับนี่อัศวินรุ่นสุดท้ายโอ้โหนี่ครับยี่สิบสองมิถุนาที่โรงภาพยนตร์อ๋อนี่ครับยี่สิบสองมิถุนาให้ดูหนังได้นะครับผมก็มีลิขสิทธิ์นะครับถูกต้องนะครับ เอช บี โอ นะครับผมก็ปีสองพันสิบเจ็ดนั่นเองนะครับมาดูขนาดกล่องหน่อยนะครับผมเพราะว่าบางท่านไม่เคยเห็นไม่เคยสะสมจะได้รู้นะครับผมประมาณสักสิบ สิบสองเซนครึ่ง ความสูงแล้วครับความสูงอยู่ที่ประมาณสักสิบสี่เซนนะครับผมความเออหนาหนานะครับผมกว้างนะครับก็อยู่ที่ประมาณสักแปดเซนนะฮะเออสวยดีครับคลาสสิกมากๆเลยครับกล่องก็เป็นแบบนี้เองนะครับผมอ่ะเรามาแกะกล่องด้านในดูกันเลยดีกว่าครับเป็นแบบไหนนะครับผมลองดูนะครับผมก็เนี่ยเก็บมาได้หกกล่องนั่นหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่นะครับเนี่ยได้หกกล่องเพราะว่ามีตังน้อยนะครับไม่มีไม่มีเงินซื้อเยอะก็มีอยู่แค่นี้ห้าหกกล่องนะครับผมก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แล้วครับผมก็จำไม่ได้แล้วครับคิดว่าน่าจะประมาณสักสามสิบเก้าหรือสี่สิบเก้าหรือห้าสิบเก้านะครับอ่ะแกะกล่องด้านในดูสักอ่านก่อนเลยครับแป๊บแกะแล้ว แกะเลยปึ๊บ นี่ครับด้านในกล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้มีขนมให้อยู่ในนี้โอ้โหสวยจริงๆเลยมีการ์ดพลังด้วยนะครับผมบอกว่าสมัยก่อนนะครับเออผมก็ชอบเก็บการ์ดนะครับการ์ดพลังนะทรานส์ฟอร์เมอร์ห้ามพลาดอู้มีให้สะสมร้อยแบบนะครับโอ้โหก็จะได้ครบร้อยแบบนึง ต้องหมดตังค์ซื้อไม่รู้กี่ตังค์ไม่รู้ว่าท่านใดสะสมการ์ดพวกนี้ไหมเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าร้อยแบบนี้เยอะจริงๆนะครับผม เนี่ยมันไม่มีเออการ์ดที่ว่าเป็นเออ วิบวับวิบวับหรือพวกเอ่อ limited หรือขอบทองอะไรบ้างนะนะครับทรานส์ฟอร์เมอร์เอออัศวินรุ่นสุดท้ายนะยี่สิบสองมิถุนายนลงภาพยนตร์ขนมอย่างนี้ผมไม่ต้องกินแล้วครับผมคงหมดอายุไปแล้วผมไม่ได้แกะเลยนะฮะผมนี่มีการ์ดให้ด้วยนะฮะสวยจริงๆเลยครับอ๋ออันนี้มีการ์ดให้สองชิ้นนะครับผมของเล่นเหมาะสำหรับเด็กอายุหกปีขึ้นไปนะครับผมสามสิบกรัมนะฮะท่านใดอยากกินขนมแคมปัสก็ไปเซเว่นเลยครับผมยังมีขายอยู่ลูกจะแถมแถมอะไรสักอย่างเนี่ยครับคล้ายๆกับเป็นกล่องเหล็กของมาร์คไรเดอร์นะครับนี่มีให้สองอันนะครับก็ตามที่เขาบอกนะครับผมก็แถมการ์ดฟรีสองชิ้นนะครับผมเนี่ยการ์ดค่าพลังครับนี่นะครับนี่อันนี้สิ่งสำคัญนี่ออปติมัสพามโอ้โห สุดๆนะครับผมอืมมีหกแบบให้สะสมนะครับอันนี้เป็นเป็นเอ่อที่ stand ตั้งเขาจะมีบอกวิธีการตั้งนะฮะแม่แม่แกะตัดออกมาแป๊บแล้วก็มาเสียบแค่นี้เองนะครับผมนี่แคมปัสสวยไหมครับเป็นชิ้นใสๆนะครับนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับผมคงหายากแล้วเดี๋ยวนี้นะครับผมปึ๊บนี่ฮะ ก็คงเป็นแบบนี้เองนะครับผมการ์ดพลังนะครับผมอ่ะแกะให้ดูสักหน่อยนะครับผมก็ไม่เคยแกะนะครับผมแกะให้ดูสักแผ่นนะเสี่ยงเอาเนาะเอาแผ่นไหนดีปึ๊บจับจับจับปึ๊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 บเอาแผ่นนี้แล้วกันโอเคนะฮะ แกะเลยปึ๊บดูที่เป็นแบบไหนลุ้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 น ปึ๊บปึ๊บเอ้าตัวอะไรเอ่ย Police ปึ๊บแคมปัส อ่าได้ผู้ร้ายนี่นะเนี่ยเฮ้บริเคทฮันฟอร์เมอร์โอ้โหแต่ว่าการ์ดสวยนะครับแคมปัส เนี่ย นะฮะแคมปัสสวยจริงๆนะครับผมการ์ดก็ขนาดมาตรฐานครับผมอยู่ที่ประมาณแปดเซนนะครับอันนี้ห้าเซนครึ่งนะครับผมสวยดีครับดูรายละเอียดครับผมพิมพ์อย่างดีเลยนะครับมีตั้งร้อยแบบนะครับโอ้โหผมก็ไม่มีตังค์ซื้อขนาดนั้นนะครับร้อยแบบสะสมกันเพลินเลยนะครับผมนี่ตรงนี้เขาเขียนไว้นะครับผมแบบนี้นะครับผมห้ามพลาดนะครับการ์ดพลังโอ้โหสุดๆนะฮะนี่นะโอเคนะครับ โอเคนะตอนนี้ต่อไปเรามาดูตัวนี้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่เป็นเอ่อการ์ดแล้วนะครับผมอยากจะเก็บไว้อย่างเงี้ยเก็บไว้อย่างนี้เดิมๆสภาพเดิมๆนะครับผมขนมก็มีนะฮะอ่ะหนึ่งกล่องแล้วนะครับผมอ่ะปึ๊บใส่กล่องไปก่อนนะครับต่อไปมาดูตัวนี้มั่งแป๊บออกมาเอ่อขนมกับการ์ดเหมือนกันนะครับผมเป็นขนมกับการ์ดการ์ดสองอันปุ๊บนี่ฮะได้สี่แล้วนะนี่ขนมก็ปุ๊บใส่กล่องไป นะเพราะว่ากินไม่ได้แล้วครับผมเออไม่ต้องกินแล้วครับเก็บดีกว่า เออนี่เอาละแต่โชคดีนะครับได้แต่ตัวผู้ร้ายจริงๆนะได้แต่ตัวผู้ร้ายนี่ครับนี่ตัวผู้ร้ายนะครับโอ้โหใสสวยเลยนะครับผมชิ้นงานของเขาเหรอครับชิ้นงานของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสักเก้าเซนนะแปดเซนครึ่งนะครับผมเนี่ยฮะแล้วก็เป็นสแตนตั้งนะครับผมนะฮะอันนี้นะครับเออเดี๋ยวแกะให้ดูสักชิ้นดีกว่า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 เขาเขาจะตั้งแบบไหนยังไงนะครับผมนะฮะ เอาละครับนะแกะให้ดูเลยดีกว่า ตัดดูเลยปึ๊บเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยฮะปึ๊บเราก็เอ่อตั้งหักไปเลยแป๊บแป๊บนี่ปึ๊บแค่นี้เองครับเป็นเป็นชิ้นใสนะครับสวยดีครับเห็นไหมฮะทางหลังก็ไม่มีอะไรเป็นใสแบบนี้นะครับผมตรงนี้ก็เป็นเอ่อแคมปัสนะครับผมแล้วตรงนี้ก็คงจะเป็นให้เราเสียบนะฮะไม่ยากครับผมตามขั้นตอนที่เขาบอกอย่างเงี้ยนะครับก็ดึงดึงออกมาแล้วก็เสียบปึ๊บนะฮะปึ๊บเนี่ยฮะเลยเนี่ยฮะดังก๊อกเลยหักไปแค่นี้เองฮะปึ๊บเนี่ยแล้วก็เสียบแบลบเรียบร้อยโอ้โหเห็นไหมสวยจริงๆเลยนี่ฮะสวยจริงๆเลยอ่ะดูขนาดนี้ครับขนาดก็อยู่ที่ประมาณสักห้าเซนครึ่งนะครับป้ายตรงนี้อยู่ที่ประมาณสักหกเซนครึ่งนะครับผมนี่หกเซนครึ่งนะครับตรงนี้ประมาณสองเซนนะครับผมสองเซนนะครับผมแค่นี้เองฮะสวยจริงๆครับผมอ่ะแล้วตอนนี้นะครับตรงนี้เราก็หักไปสิครับเนี่ยหักไปเลยครับนี่ฮะอืมถ้าอยากให้ให้สวยก็เอามีดตัดตัดเอาครับผมนะฮะตัดตัดเอาแต่งเอานิดหน่อยก็จะสวยนะครับผมนี่ครับแค่นี้เองก็ตัดตัดแต่งแต่งไปนะครับก็สวยนะครับผมเนี่ย อ่าปุ๊บนะก็สวยดีครับเป็นชิ้นใสสวยจริงๆนะครับผมเนี่ยฮะสวยจริงๆสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้ตรงรูนะเสียบเข้าไปตรงรูตรงนี้นะครับปุ๊บเรียบร้อยแล้วฮะเป็นไงครับโอ้โห สแตนตั้งโชว์เท่จริงๆเลยฮะฮะนี่ลองให้ดูชิ้นหนึ่งแล้วโอ้โหจริงๆแล้วก็หายากนะครับยุคนี้นะครับสวยจริงๆแล้วครับผมนะฮะไม่ว่าพระเอกผู้ร้ายนะครับผมนี่โอ้โห สุดๆนะครับอ่ะนี่ตั้ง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 โชว์เอ่อที่ไหนก็ได้นะครับผมนี่โอ้นี่ก็สูงไปนิดนึงเอาตั้งอย่างนี้นะฮะสวยจริงๆครับผมนี่มีการ์ดตั้งด้วยโอ้โห สุดๆนะฮะเอาละครับนี่ราคาก็จำไม่ได้แล้วครับจริงๆนะครับว่าเท่าไหร่นะฮะเรามาดูกล่องอื่นบ้างครับผมว่าเป็นแบบไหนนะครับสองกล่องไปแล้วนะครับผมสองกล่องไปแล้วต่อไปมาลุ้นกันต่อนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บไหนกล่องไหนอันนี้กล่องนี้เอากล่องนี้อ่าแป๊บ บืบโอ้นี่กล่องแกะไปแล้วฮะโอ้ปุ๊บปุ๊บเอากล่องนี้ฮะลุ้นดูโห ตัดดีกว่า นี่โอ้โหอะไรเนี่ย คอสแอร์โอเคโอ้โหนี่ก็สวยนะครับผม สวยทุกตัวเลยอยู่ในซองยังไม่อยากจะแกะมาเล่นเลยนะครับผมนะฮะจะให้ดูงานนะครับสวยจริงๆครับผม นะฮะเป็นแบบนี้เองนะครับอยู่ใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ ไฟไม่ก็พอแล้วครับอ่ะ ได้ละสามสามแบบแล้วต่อไป มาดูเอ่อลุ้นกันนะครับว่าอันที่สี่เป็นแบบไหนยังไงนะครับ ออปติมัสพามอันนี้เลยเอ่ยแกะเลย ปึ๊บ โอ้บับเบิ้ลบีก็มีการ์ดให้ทุกซองนะครับผมก็จะเป็นสองอันนี้นะครับผมอ่ะบับเบิ้ลบีมาแล้วบับเบิ้ลบีอ๋อเท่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 โอ้โหเหมือนหน้ากล่องเลยครับนี่เหมือนหน้ากล่องเป๊ะเลยนะครับผมนี่ฮะ โอ้โห ท่ากระโดดยิงปืนนะครับผมสวยจริงๆนะฮะในกระโดดยิงปืนบับเบิ้ลบี ตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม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 โอเคเรียบร้อย นะหนึ่งสองสามต่อไป หกกล่องแป๊บเรียบร้อยอันนี้เป็นอะไรเอ่ย เออเนี่ยจะได้ตัวซ้ำกันนะครับผมเลือกแบบไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ยเลือกแบบไม่ได้ก็ก็อย่างนี้นะครับผมก็เลยไม่กล้าที่จะเสี่ยงโหกล่องหนึ่งประมาณสัก สามสิบเก้าหรือสี่สิบเก้าหรือห้าสิบเก้าบาทครับ ถ้าซื้อเยอะก็ไม่ไหวไม่มีตังค์ฮะก็เอาเก็บสะสมพอที่เราเก็บได้นะครับผมนี่มีทุกกล่องเหมือนกันหมดนะครับกงการ์ดให้มาเหมือนกันหมดนะครับเนี่ยมีหมดหกกล่องนะครับหมดแล้วหกกล่องแป๊บเรียบร้อยนะฮะก็ได้ซ้ำนะฮะหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยโอ้โห ฮาวฮาว ชอบมากเลยครับสุดเท่โอ้โหปืนกลสามกระบอก ตั้งโชว์ก็เท่แล้วนะฮะเนี่ยนะพระเอกกับผู้ร้ายโอ้โห สุดๆตกลงก็ได้ซ้ำนี่หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก นะครับซื้อมาหกกล่องก็ได้แค่ห้าแบบนะครับผมเขาบอกว่ามีให้หกแบบนะครับผมเอ่อ เอ่อท่านใดนะครับผมที่ว่าเก็บอันนี้ไว้นะครับมีเอ่อเก็บเหมือนเหมือนกับผมนะครับก็คือว่าเป็นสแตนตั้งของ Transformer รุ่นนี้นะครับเอ่อท่านใดที่ดูรีวิวหรือว่าท่านใดรู้จักที่นักสะสมนะครับเอ่อท่านมีเมกะตอนนะครับผมเอ่อช่วยเอามาขายผมหน่อยครับผมอยากจะได้ครบเออทั้งหมดหกแบบนะครับผมหรือว่ามาแลกกับผมได้นะครับผมก็มีซ้ำเนี่ยหนึ่งสองอันเงี้ยหนึ่งหนึ่งอันนะฮะมาแลกได้นะครับผมมาแลกกับตัวนี้แลกแลกกับอันนี้นะครับผมส่งมาแลกนะครับหรือท่านเอ่อจะกรุณาขายให้ผมผมก็ยินดีรับซื้อนะครับอยากได้เมกะตอนนะครับเพราะว่ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบเองนะครับผมท่านใดที่เก็บสะสมอันนี้ไว้นะครับผมดูคลิปนะครับเอ่อเอ่อผมก็เอ่อขอความกรุณานะครับผมช่วยนำมาขายผมหน่อยจะได้มันครบเซตหกแบบนะครับผมอยากได้เมกะตอนนะครับผมจะได้ครบนะครับตอนนี้ก็มีแค่ห้าแบบเลยนะครับผมนะผมขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับผมหรือว่าท่านใดรู้จักนักสะสมของเล่นแบบนี้นะครับผมเออเออกรุณาบอกแนะนำนะครับผมแนะนำมานะครับผม inbox มาเลยด้านล่างนะครับผมหรือเขียนคอมเมนต์มาก็ได้นะครับอยากจะได้เมกะตอนอีกหนึ่งแบบนะครับผม ขอขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ได้ดูเอ่อของเล่น แถมขนมหรือขนมแถมของเล่น Candy Toy ไปแล้วนะครับผมก็มีทั้งหมดเอ่อห้าแบบก็ผมก็ได้แค่นี้ฮะซื้อโอ้โหหลายกล่องก็ไม่ไหวตังค์ไม่มีนะครับผม ส่วนการ์ดเนี่ยไม่อยากจะลุ้นเลยครับผมก็เนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับ คุ้มจริงๆนะเป็นของเก่าเก็บเดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วนะครับผมเนี่ยแหละครับการสะสมของเล่นก็แบบนี้นะครับผมเวลาเราผ่านนานๆแล้วเราเอามาแกะดูเปิดดูมันก็มีคุณค่านะครับผมเนี่ยฮะ มีคุณค่าแล้วก็สวยมากแล้วก็หายากแล้วครับมองตอนที่ว่าเขาขายอยู่เนี่ยโอ้โหมันก็มีเยอะแต่ว่าโอ้โหคนมีตังค์เยอะก็ซื้อไปสิครับร้อยกว่าแบบอย่างเงี้ยฮะไม่ไหวแล้วครับผมนะฮะก็เลยว่าเอาสะสมตามกำลังทรัพย์ของผมนะของผมนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับผมส่วนอื่นก็เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรแกะปั๊บปั๊บปั๊บแล้วหักแล้วก็เอามาติดติดแล้วก็ตั้งโชว์ถามว่าสวยไหมครับโอเคเลยครับสวยจริงๆนะครับผมเนี่ยตั้งโชว์ในตู้โชว์นะครับผมเอ่อย้อนยุคล้ำลึกนะครับยิ่งเป็นเก็บปีห้าปีสิบปีก็ยิ่งมีคุณค่านะครับผม Transformer นะครับผมราชไคนะครับหุ่นอัศวินรุ่นสุดท้ายนะครับผมรุ่นสุดท้ายนะครับผมนี่นี่ก็คงจะเป็นของเล่นเออของแถมขนมแปลกๆแบบหนึ่งนะครับความจริงก็มาเล่นได้นะครับ พลาสติกใสดีมากๆเลยนะครับผมและสกรีนก็ไม่ได้เป็นสติ๊กเกอร์นะครับผมนี่สกรีนลงไปเลยนะครับผมนี่สกรีนติดลงไปในแผ่นแผ่นแผ่นใสนะครับนะฮะปั๊มนูนขึ้นมานะครับเนี่ยฮะเออทำมาดีจริงๆนะครับแคมปัสนะครับผมนะฮะผมก็ชอบมากๆเลยนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมผมก็จะพยายามจะหาของเล่นอะไรแปลกๆนะเอามาให้ดูกันนะครับผมเพราะว่าบางที เราไม่สามารถที่จะย้อนเวลาไปหาดูได้แล้วนะครับผมบางท่านก็ไม่เคยเห็นไม่ได้สะสมนะครับจะได้เห็นกันได้ได้ได้ดูกันนะครับผมนะฮะอ่าโอเคนะครับผมเอาละครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมคลิปนะครับผม สวัสดีครับ